ถ้าตอนที่แกเสียเนี่ยแกกำลังจะเดินทางไปขอเครื่องรางจากหลวงพ่อสุรกาหลงนะแต่วันนั้นหลวงพ่อท่านมีกิจนิมนต์นะ ดวงชะตาของคนเนี่ยก็คือว่าทำบุญมาเท่านั้นนะทำบุญมาเท่านั้นนะก็จบปิดตำนานนะครับจอมโจรตี๋ใหญ่ไปนะ ปี 2524 นะครับและเป็นเดือนเกิดแกด้วยนะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับดังนั้นแล้วนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยผมก็จะมีการ พูดให้ความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าฤกษ์ดาวโจรด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์คาถาเนี่ยนะที่พลพรรคตี๋ใหญ่ใช้นะครับใน teaser จะเป็นคาถาอะไรเพราะเราได้ยินแค่นิดเดียวเองนะเดี๋ยววันนี้จะมาคาดเดากันว่าควรจะเป็นคาถาอะไรนะครับแล้วก็คาถาจริงๆของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงที่ใช้ในการกำบังภัยเป็นคาถาอะไรก็จะมีในท้ายคลิปด้วยนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามก็ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทางวิชาการโหราศาสตร์วิชาการเลขยันต์ไทย และก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อเต๋ คงทองจงมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้ที่ข้าพเจ้าได้สาธิตเรื่องเลขยันต์และก็เรื่องของโหราศาสตร์ในครั้งนี้เอาไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์เอาไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความสุขความเจริญหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นโทษไปใช้ในทางฉ้อฉลเอาเปรียบรังแกคนอื่นหรือใส่ร้ายผู้อื่นให้ร้ายผู้อื่นก็ขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุ